Zombie Apocalypse.
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพ้อกับบ่าวหนึ่งเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็มากินข้าวตุ้มโฮมกัน มื้อนี้ก็จะพามากินข้าวเช้า ข้าวแลง ข้าวเที่ยงเทื่อเดียวนะครับ สามคาบพร้อมกันโลดครับ มื้อนี้ก็สิมีเมนู อันนี้ป่นกบครับ อันนี้อ่อมกบ อันนี้ต้มไก่ครับ ใส่พริกแห้งเนาะครับเนาะ อันนี้แกงบักอึใส่ไก่ครับ ผักแกล้มเฮาก็สิมีบักส้มมอ ส้มมอบ้านๆเฮาครับ โอ้ กินกับป่นกบกับแจ่วบองนี่ครับ แจ่วบอง เป็นตาแซ่บหลายครับ แจ่วบองอีสานบ้านเฮา เขือครับ เขือลาย พริก ขาดบ่ได้ครับ แรไอเทมเลยครับตัวนี้ พริก แซ่บครับ หอมมากเลยครับ ลุยลงมือครับ คุยแจ่วบองอยู่บาดนึงครับ คุยแจ่วบองพริกคำ ตักป่นกบมาใส่ เด้อพี่น้องเด้อ ป่นกบส้มมอตาม ครับ ขอพาไปนะ อาหารบ่ได้เฮ็ดเองนะครับ ซื้อร้านประจำครับ ร้านแซ่บครับ อันนี้เฮ็ดเองอย่างเดียวครับ สองอย่างนะ ต้มไก่ครับ ต้มไก่ใส่พริกแห้ง คุณภรรยาเฮ็ดครับผม แซ่บคือเก่าครับ มะเขือครับ เขืออ่อนครับ กัดดังป๊อกป๊อก เคี้ยว
เคี้ยวกับป๊อก
อ่อมเข้ากันหลายกับเขือบาด
อ่อมบ้านอยู่
สุดยอดครับพ่อพี่น้อง เออ ส้มมอถืกหลายครับ กับป่นกบ
อ่อมกบแซ่บ
อ่อมกบ
อ่อมกบแซ่บ
ป่นกบ
เขาบ่ได้ใส่บวบเด้
เออ แม่นมันแบบนี้
แบบว่า
ใส่บวบบูดไวว่า โอ้ย ใส่บ่เอา ใส่บ่เอาซ้ำ บอกบ่เอาดอก คันใส่บวบว่าบ่มัก บ่ได้ใส่มา ใส่แต่ไอ้ดอกแคครับ
ต้มเข้ากันครับ จักหน่อย แซ่บหลาย แซ่บหลาย เออขอบ ครับผมขอบคุณครับ
อันนี้หนึ่งโอ้ยหลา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 ยโพดบ่
นะพี่น้อง แซ่บหลายมีแต่ผู้เบิ่นนะว่าครับ
บ่เออ
กัดพริกเทื่อเดียวสิเผ็ดๆเด้ครับบาดนี้
อืม มีเลย
เจอแรงไอเทมบักพริกเอาไว้แล้ว เผ็ดคักบา
โอ้สมอกรอบแห้ง
มาคำยังไง
มาเบิ่งเบิ่งแจ่วบองเพิ่นเป็นจั่งใด
โอ้ยผมเอาแกบอง
ผมบอกคุยเจ้าบอง พ่อแม่พี่น้อง สมอเด้อครับเด้อ อืม สุดยอดครับ
อืมไปจอมก็เป็นไง
นี่ปลาจ่อมครับ แซ่บมือเต็มโต๊ะครับ
ประจอมกุ้ง ประจอมกุ้งนี่ เจ้าบองเจ้าบองป่าตัวบ่ เจ้าบองปลาแห้ง
มาครับ
เมื่อสาขาอ่อน
เออเจ้าบองปลาแห้งแซ่บตัว แม่นแท้
เดี๋ยวบองปลาแห้งมันหนาแล้ววะ
ใส่กับลวกผักนี่
นะครับ
ลวกผักมา
คุยใส่ก็บักเขือ
ลวกผักมาใส่เด้
เขือกรอบกรุบกรุบอยู่ครับ
ลวกผักบุ้ง ลวกผักบุ้ง ผักกระจอดนี่
อืมมันมีเลยเหรอ มือละคำละคำพอดี
มาเด้อครับ พ่อแม่พี่น้องป้องบาย เพื่อนๆทุกคนทุกคน มากินของกันครับ บ่าวหนึ่ง มีแต่แร่ไอเทมนี่ครับ
อืมบักสมหม้อกรอบดีคักหลายดี
เนื้อก็ไม่ใช่เนาะกรอบที่ละคำละคำกรอบกรอบเลย
อืมแม่น อืม
กรอบเป็น โอ้สุดยอด
บอกจ้าภาษาหมู่อาหารเนาะครับเนาะเขา นำกันคุยโซนี่ครับ
หาอย่างเลยเราสิพ่อบักสมหม้อกรอบ
อืม
มื้อนี้เพิ่น
กรอบบ่ว่ากันด้วยกรอบนี้เลย
มื้อนี้น่าเพิ่นเจอแร่ไอเทมบักสมอกรอบว่าซั่น
อืม
บ่ได้กินดนน่ะ อันนี้บักเขือกินแจ่วบองครับโอ้ถือใจหลายยังว่าคุยเอาคุยเอา
ทางเข้าไปไหมคนเดียวบน ไอ้ เดี๋ยวออกมาเขาซอยนะครับ
หรือใส่ไก่ครับหรือ
โอ้ยแต่ละตลาดเขาสิเห็นใหม่
เขาก็สองจานครับ แบบนี้นะ คุมอาหารแต่ว่ามื้อนี้มาถืก
ที่ของ
ถืกของแซ่บ
ที่ของ
อดใจบ่ไหวครับ ก็เลยจัดเพิ่นจักหน่อยครับ สองจาน แต่ว่าเป็นข้าวเช้า ข้าวเที่ยง ข้าวแลงครับ
รวมกัน
รวมกันเทื่อเดียว เพราะว่าเช้าขายของมา 6 โมง ก็สินอนก็ 3 โมง เพิ่งตื่นก็บ่าย 2 ครับ ข้าวเช้าก็บ่ได้กิน เที่ยงก็ยังบ่ได้กิน ก็ตื่นมากินแลงเทื่อเดียวเนาะครับเนาะ ครับ กินนี่แล้วก็แล้วแลงเลยครับ อาจจะไปขายของบัด ตอนนี้คุณภรรยาเพิ่นก็กำลังเตรียมของอยู่เนาะครับเนาะ เตรียมของขาย โอ้ แซ่บหลายครับ อาหารถืกปาก แซ่บหลาย
โอ้ย พวกคนไทยทำขายน้ำหนอกน้ำหยัง โลก
มีบ่าวหนึ่ง แล้วก็เพื่อนนะครับ พ่อแม่พี่น้องเนาะ มากินข้าวร่วมกัน กินข้าวเช้า ข้าวเที่ยง ข้าวแลงร่วมกัน
แซ่บๆ ฮะ น้ำเชื่อม
แซ่บแซ่บเลย
น้ำเชื่อม
มื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ
น้ำเชื่อม